ให้มีความสุขหน่อยเวลาเล่นเกมมา
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่แบบ
เดี๋ยวนะ
อ๋อเดี๋ยวเพี้ยนอีกแล้วใช่ไหมเหมือนคราวที่แล้วมันรู้ทันเลยอ่ะ
โอ้กรี๊ดดังมากเลยหูดับเลย
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ไอ้ที่คุณเวียบอกว่าเหมือนเดิมเนี่ยไม่ใช่เพลงเดิมแต่หยุดเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่า
เปล่าครับบอกเอาเพลงพี่เบิร์ดเหมือนเดิม
อ๋อ
ไม่จริงอ่ะ
เพลงพี่เบิร์ดเหมือนเดิม
ไม่จริงอ่ะ
มันไม่ได้อ่ะเฟิร์น ไหนๆก็ไหนๆนะโอเคอันน้องเฟิร์นเชิญด้านหน้าวิธี
โอเค ก็ได้
อ่า
การทำโทษของเรานั่นก็คือเราจะเปิดเพลงที่เป็นไฮโซไฮโซที่สุดในชีวิตเราแล้วไม่เคยเจอเพลงไหนที่ไฮโซขนาดนี้
อ่าฮะ
อันนี้ไม่ใช่เพลงเดิมเหรอคะ
แล้ว
เป็นเพลงที่ไฮโซที่สุดในชีวิตแล้วแหละ
ไฮโซกว่านั้น
กว่านั้น
ที่สุดของที่สุดแล้ว
ฝากหมอนไหม
จ้ะนี่ถ้าแบบว่าเออานี่ไปออกที่ต่างประเทศได้เลยเพลงนี้เฟิร์นต้องเต้น
ก็เดี๋ยว เนี่ยหมดงานเนี้ยเคลียร์เลย
เคลียร์เลยเคลียร์เลยโอเคพร้อมทีมงานเสร็จแม่โดนน้องเฟิร์นเคลียร์
เธอต้องเต้นใช่ไหมครับกับเพลงนี้
ฮะ
ฮ่าฮ่าโดนอีกแล้ว
มาเฟิร์นพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
เตรียมตัวเพลงมาการทำโทษของเราเริ่มต้นที่เพลงนี้ ไฮโซมาก อีกนิดยังไม่จบอีกนิดอีกนิด ได้อยู่
อย่าบอกนะ
พอ
ก็ทำได้นะ
ตอนแรกเนาะเต้นไม่เป็
ครับ เต้นไม่
น
ไม่เป็น
ไม่
เป็น
นู่นนี่นั่น
อยากเต้นทำไม่ได้
ไม่ไงคือคนโดนมาหลายที่แล้ว
พอเพลงเริ่มปุ๊บ คุณน้องอ่ะโอเครอบแรกผ่านไปขออีกรอบหนึ่ง
โดนจนชิน
อ่า
เพลงมา
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา
ยังตัวดีตัวดี
มีสวดมนต์ให้นิดหน่อยนะคะเร็วนิดนึงค่ะนั่นนั่นนั่น
เอาสิพี่เวีย
โดนหักหลัง
คุณเวี ยคะ
ผมถูกหักหลัง
หลังเจ็บเลย
ดูแผลดิ
โอ้
มันถูกแทงข้างหลังอ่ะ
เชิญค่ะ ขอเพลงนานนี่โอ้โหถ้าดึงหมอนเมื่อกี้ได้มีอารมณ์ล้วนๆเพลงมา
ส่วนตัว
สนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับตับตับ
ไปแล้วปรบมือให้หน่อย